ค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเรา พาทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะ ตลาดถนนคนเดินอยู่ถนนศรีนรงค์นะคะเพื่อนสี่เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตลาดถนนคนเดินกันเลยนะ Let's go เราเดินเข้าไปในตลาดถนนคนเดินกันนะคะ ก็เข้าแรกเข้าถนนคนเดินก็จะมี หลากหลายเมนูเลยนะคะตั้งแต่ร้านส้มตำร้านผักนะคะ เนี่ยมีตำ เมนูตำ เมนูย่าง แล้วก็เมนูทอด ไม่ใช่เจโอมาด้วยเหรอคะ โอ้ไม่ใช่เจโอแล้ว เฮียสวัสดีค่ะเฮียเอากุ้ยช่ายให้ยี่สิบบาทอันนั้น
เอาแบบไหน
อันแบบนั้นน่ะ
นี่
ค่ะวันนี้เจไม่มาเหรอ
นี่ไม่มา
อ๋อนะคะ สั่งกุ้ยช่ายก่อนก่อนเจโอนะคะ ก็กุ้ยช่ายเจโอ เจ้าเก่าตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะขายดีนะคะเพื่อน และรสชาติอร่อยด้วยชิ้นละห้าบาทเองนะคะ เอฟ ซี เราซื้อ กุ้ยช่ายนะคะของเจโอหนึ่งถุงนะคะเจโอมีหมี่กรอบด้วยสิบบาทนะคะแต่เรายังไม่เอาหมี่กรอบเราเอากุ้ยช่ายอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะนี่ ตลาดถนนคนเดินนะคะ บรรยากาศตลาดถนนคนเดินก็จะมีแบบนี้นะคะมีน้ำชาเขียวชา เราไม่มีกาแฟเราอยากได้กาแฟ นะคะไก่ทอดนะคะ วันนี้เราจอดรถอยู่สนามนะคะ ขอถ่าย ถ่ายงานเสร็จก่อนค่อยชาร์จต่อนะเนี่ย วันนี้เรามาเร็วนะคะตลาดถนนคนเดินเรามา เกือบสิบแปดนาฬิกาตลาดถนนคนเดินก็จะเปิด สิบเจ็ดถึง สามทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่แม่ครับ
อ๋อค่ะกำลังมา
เอากำลังมา
กำลังมาเหมือนกันนะคะโอเคค่ะ
ไม่ร้อนแล้วครับ
นี่นะคะไปต่อนะคะทักทายแม่ค้า วันนี้ดูเหมือนตลาดตลาดจะบางๆนะคะเพื่อน ของหวานนะคะเพื่อน ฝั่งนี้นะคะ เฉาก๊วยถุงเท่าไหร่คะ ถุงละยี่สิบถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบบาทนะคะของหวานนะคะ เย็นบัวลอยเฉาก๊วยเพื่อนๆเคยรสช่องนะคะ พากันได้หมดนะคะ อืมนั่น ลูกชิ้นทอดนะคะ อืม ข้าวกล่อง ละยี่สิบห้าบาท ยังไม่มืดเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์วันนี้วันศุกร์ก็ อากาศร้อนคนก็เดินช้าหน่อยนะคะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นหมูแดดเดียว นะคะหมูพวง ปลานึ่งนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ส้มตำสวัสดีค่ะ โอเคบรรยากาศตลาดถนนคนเดินนะคะ วันศุกร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคนก็บางๆหน่อยเพราะเป็นช่วงเปิดปิดเทอมนะคะเก็บบรรยากาศทุกคนทุกท่านให้ชมกันอันนี้จะเป็นซุปหน่อไม้ต้มแซ่บหกสิบบาท นะคะ อาหาร ไม่มีร้านไหมคะให้สัมภาษณ์นะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็มีผักมีอะไรก็มาแวะกันนะคะ เดี๋ยวเราหากาแฟ ยังไม่เห็นร้านกาแฟเลยนะคะร้านน้ำนะคะ อืมสุกี้ โรน สามสิบสี่สิบนะคะเพื่อน ไปจนถึงนู่นเลยนะคะนี่คือบรรยากาศตลาดถนนคนเดินนะคะ ซบเซาเงียบเหงานะคะเพื่อนซีเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป หากินน้ำดีกว่า น้ำอะไรดี นะคะ หาน้ำนะเพื่อน สั่งน้ำ หญ้าหวานกาแฟไม่ใส่น้ำตาลเพื่อสุขภาพ มีน้ำอะไรบ้างคะ กาแฟ กาแฟหญ้าหวานขายยังไงคะสวัสดีค่ะ แก้วละยี่สิบ กาแฟหญ้าหวานแก้วหนึ่งค่ะ ไม่หวานมากนะคะ ทานกาแฟหญ้าหวานลองดูนะคะเพื่อน หนูไม่ใส่ครีมเยอะได้ไหมลูกใส่เป็นนม โอเคโอเค นี่ก็มา ทานกาแฟ หญ้าหวานกาแฟไม่ไม่ใช้น้ำตาลเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อน หนูขายอยู่ที่นี่ประจำเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะขายประจำทุกตลาดถนนคนเดินเนาะ
ค่ะ
ก็มาแวะนะคะเพื่อนที่เราก็มาเห็นแล้วร้านกาแฟของน้องก็จะมีสแกน คิว อาร์ code ด้วยกาแฟหญ้าหวานนะคะอาหารสะอาดรสชาติอร่อยมีเครื่องหมาย ฟู้ดด้วยนี่ฟู้ด เนี่ยนะคะเขาตำรับด้วยนะคะเพื่อนซีหาซื้อได้เลยนะคะกาแฟหญ้าหวานเดี๋ยวเราหาหน้า หาหน้าร้านก่อน อ้าวตรงนี้เหรอ นู่น เดี๋ยวให้ไปเห็นหน้าร้าน มองไม่ชัดใช่ไหมคะเออนะคะ ฝั่งนู้นข้างหน้าหรือว่าฝั่งนี้ข้างหน้าคะ นี่ข้างหน้าใช่ไหมคะ นี่นะคะเพื่อนน้องขายแก้วละยี่สิบบาทเองของเขาก็จะมีกาแฟหญ้าหวานชานมชาเขียวโกโก้โอนตินไมโลนมเย็นโอเลี้ยงพวกนี้มีแต่ ยี่สิบหมดเลยลูก
เป็นเป็นแบบชงอย่างเงี้ยยี่สิบแก้วองค์ขนาดนี้จะยี่สิบห้า
อ๋อเหรอคะอ๋ออ๋อไหนแก้วโอ่ง
ค่ะ
โอ้แก้วโอ่งก็มีเออแก้วธรรมดายี่สิบ อ่ะเดี๋ยวแม่ชิมก่อน
จะมีผลไม้ปั่นด้วยนะคะเป็นมะพร้าวปั่น
แล้วคะ มีมะพร้าวปั่นมีมีของปั่นมีอะไรเพื่อกล้วย
ค่ะ มีผลไม้สดนะคะกล้วย
อ๋อ
สับปะรดแตงโม
อ๋อ
อะโวคาโดอย่างเงี้ยส้ม
อ๋ออ๋อ อืม
ส้มสด
มีมีมีอะไรเข้าช่องแม่สี่หมื่นคนก็พูดได้เลยนะไม่ให้โอกาสวันนี้ให้ เมียไหม โปรโมทอะไรไหมตัวเองไหม
ค่ะถ้าสนใจก็อยู่ถนนคนเดินนะคะ
อ่ะอ่ะ สั่งได้ที่ไหน มีฟู้ดแพนด้าด้วยเหรอ
ทุกวันยกเลิกแล้วค่ะ
ยกเลิกแล้วใช่ไหมก็มาที่ตลาดถนนคนเดินเลยตรงเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะขายตั้งแต่
ขายตั้งแต่ สี่โมงเช้าละค่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่กลางวันจะอยู่แอบถนนฟุตบาทฝั่งนู้นนะ
อ๋อเหรอคะแล้วก็ตอนเย็นมาตรงนี้
ตอนเย็นจะย้ายมาอยู่ใน
อ๋อเหรอคะเออเออเออเป็นกาแฟหญ้าหวานเนาะ
ค่ะเพื่อสุขภาพ
แต่พวกฟู้ด พวกนั้น ยกเลิกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อสุขภาพนะคะไม่เป็นสีมาอุดหนุนน้องได้นะคะกับกาแฟหญ้าหวานเดี๋ยวแอดมินจะลองชิมดู อืม ชิมดูก่อนนะคะกาแฟหญ้าหวานเป็นยังไงบ้างเลย เพื่อนๆเนี่ยกาแฟหญ้าหวาน อืม อร่อย ยี่สิบบาทเพื่อนๆ ถ้าเป็นถัง กระเพก กระปุก <laughs> ยี่สิบห้าบาทนะคะอืม มีลูกค้ามา ยืนรอด้วยนะคะ อย่าพลาดนะคะถนนคนเดินกาแฟหญ้าหวานถนนคนเดินนะคะเพื่อนสี่นะคะ ก็ขาย เช้าก็เลื่อนไปฝั่งนู้นมาแล้วก็เย็นก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็เราก็หายน้ำมานะคะเพื่อนๆก็ได้กาแฟหญ้าหวานก็ชื่นใจนะคะ ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสรีวิวให้น้องเลยนะคะมาเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ใส่ไข่มุกเพิ่มห้าบาทโอ้เขามีใส่ไข่มุกเพิ่มด้วย นะคะ นี่ ถ้าแบบปั่นพวกนี้ล่ะคะ
แบบปั่นสามสิบบาท
สามสิบบาท
ผลไม้นะคะ
เป็นผลไม้ปั่นสามสิบบาทนะคะถูกมากเลยนะคะเพื่อนสีก็แวะมาหาซื้อกันได้นะคะ ก็ขอบคุณเจ้าของร้านนะคะที่ให้รีวิวนะคะนิดหนึ่งขอบคุณมากเลยก็มาช่วยกันนะเพื่อนสีดีๆกาแฟไม่ใส่น้ำตาลกาแฟหญ้าหวานเติมความหวานด้วยหญ้าหวานนะคะ ก็หวานธรรมชาตินะคะเพื่อนๆสีร้านดีๆ กาแฟหญ้าหวานถนนคนเดินนะคะ ก็มาแวะเป็น ซื้อกันได้เลยนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็พามาชมตลาดถนนคนเดินแล้วก็มาชิมกาแฟหญ้าหวานนะคะก็ถูกใจนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ